ทุจ้า
Go. With ding ding.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel เบิ่งกล้องพี่น้องจ้าผู้ผ่านตรฐาน <laughs> ทำการคลายเครียดสไตล์แม่ซีมอนคือเก่า
Oh no, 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 no.
เบิ่งซีมอนเฮ็ดพี่น้องจ๋า มื้อนี้พาซีมอนจะกินแกงเห็ดพี่น้อง ชีวิตบ้านๆตามสไตล์แม่ซีมอนบ่มีหยังฝนตกแซ่ๆก็สิซีมอนกวนไปใส่ก็บ่ได้พี่น้อง บรรยากาศดีแน่ฝนตกดีแน่ฝุ่น
Are you eating?
นับหนึ่งถึงสิบแน่
หนึ่งสอง
สามสี่บอกภาษาไทย
สามสี่
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เก้าสิบ
เก้าสิบ
ใบหวยพี่น้องว้างวดสิ้นเดือน โอ้เจ้าทำอะไรข้าฮะได้โปรดอย่าทำข้าผักอีตูผักอีตูอย่าอย่าอย่าผักอีตูข้ายอมแพ้แล้ว โอ้ยข้าสูญให้ผักอีตูเสียเส้นเสียเอ็นคือเก่าพี่น้องจ๋าโปรดอย่าทำข้าเลยผักอีตูข้าก็อยู่ยากของข้าแล้วผักอีตูเอ๋ยบอกผักอีตูออกไป ออกไปผักอีตูข้าไม่ต้องการเจ้า เจ้าทำให้ข้าซีเรียสซีเรียสคือหัวร้อนสั่นฮะหัวเราคือยังใกล้ขันแท้เอกเอกเอกเอาแล้วผักอีตูจัดการเขาแล้ว โอ้ผักอีตูข้ายอมแพ้แล้วออกไปซะเถิด ประเทศชาติจะชิบหายเพราะแกแล้วผักอีตูผักอีตูข้าขอร้องผักอีตูโอ้ผักอีตูจัดการเขาแล้วพี่น้องข้าจะได้ไปกินข้าวฟรีในคุกแล้ว โอ้ผักอีตูเจ้าเจ้าทำไมไม่ออกไป เสียเสียนเสียเอ็นพี่น้อง โอ้โอ้ได้โปรดผักอีตูออกไปจากชีวิตข้าเถิดผักอีตูเอ้ยคือว่าไปจักเทียเนี่ยไล่จนว่ากับว่าไปเนาะผักอีตูพอใจหนาด้านหนาทนคัก โอ้พอเถอะท่านผักอีตูขอบกันใกล้เกียรติกับพี่น้องจ้าชีวิตลำบากอ๋อผักอีตูไปไกลๆอย่าเข้ามาประเทศมันชิบหายหมดแล้วผักอีตูขอร้องขอร้องโอ้โหไล่ซ้ำใดกับบ่ไปไล่ซ้ำใดกับบ่ไป คือว่าไปแน่จะให้ข่อยกลับเจ้าบ่ โอ้ จ้าก็เอาวัคซีนอิหยังมาให้คอยคิดเนี่ย วัคซีนอีหยังผสมกันมาให้คอยคิด
Simon, doe maar niet.
เอาแล้วพี่น้อง
Ga op, Simon.
ลูกสาวข่อยก็นึกว่าแต่ซิมอนจะจัดการแม่ <laughs> ชีวิตคนผ่านพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์แม่ซิมอน
Ja, nou,
คำขันใครเครียดคือเก่าปุ่นเบิ้งเบิ้งกล้องกล้องกล้องปุ่นพี่น้อง เบิ้งเร็วๆหันไปเบิ้งกล้องพี่น้องจ้า เสียเสียหันไปบอกให้ออกจาก ประเทศชาติ มันจะชิบหายอยู่แล้ว อยู่มาได้ยังไง วัคซีนน่ะผสมสายสองสายพันธุ์น่ะเข้ากันน่ะให้คนฉีด เอาสมองส่วนไหนมาคิด ฮะ สมองน่ะ กินแต่ลำบ่มีกินแต่ห้ำบ่สมองอ่ะเปิดพี่น้อง เอานางลงนางลงน้อง แม่ซิมอน แม่ซิมอนขออันไหนว่าเรื่องประเทศชาติบ้านเฮาแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ศูนย์คักศูนย์แน่ ยาวัคซีนผสมมันสองสายพันธุ์ฉีดให้กันนะพี่น้องเป็นบ้าติซิมอนไม่ให้ข่อยเว่าพี่น้องยันแม่ไปกินข้าวแดง เอา โอ้ตาย หยุดหยุดพูด แม่หยุดพูด เขาไม่ให้พูด ประเทศกูมี ประเทศกูมี เขาไม่ให้พูดแม่ ประเทศกูมีเขาไม่ให้พูด พูดไม่ได้ ประชาชนพูดไม่ได้ ห้ามออกเสียง ห้ามพูด ปิดปาก ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามคลิปหน้า ออกเสียงไม่ได้ พูดไม่ได้ ประเทศกูมี ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบายสุขสุขคน